กระโดด
ไม่โดด นี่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  ถ้าเอาคุณติดไฟต้องจุ่ม น้ำจำจำ
That painting is a secret message. Painting มันคือ secret message ยิงได้ไหมอะ
อะไรเหรอ ไหน
Painting secret message ดึบ <laughs> โอ้
หยุดเลยหายเลย
<laughs> ก็บอก
ไม่เกี่ยวอะไรวะเมื่อกี้
มันไม่มี หรือมันต้องใช้ texture pack เขาเหรอ
โอเค ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เห็นนะ texture pack เหรอ ขอเวลาสักครู่ มี texture pack ให้ด้วยเหรอ ฮะ อะไร มา มา escape อะไรเรา
อึสอึสอึส
ไม่มี texture pack นะ
ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
ไม่มี texture pack เอ้ยรอดได้ไง
อุ้ย
ตรง <coughs> ตรงนี้มันมีกล่องอยู่อะตรงนี้มีกล่องอยู่อะ
เดี๋ยวตูด ตรงไหน
เนี่ย ตรงเนี้ย มันมีอะไร
ไม่รู้เหมือนกันดิอ่ะลองดูเกอร์
เอื้อมสุดมือแล้ว อ่า เฮ้ย ได้แล้ว มีกระดาษ แล้วก็มีเอเวอเรลกระดาษทั้งหมดสามสิบสองอัน <coughs> เพื่ออะไรไม่รู้ โอ้
เกอร์สู้ๆเกอร์ เกอร์สู้ๆ
<laughs>
นะเห็นไหมเกอร์หนีเราทำไมอ่ะเกอร์จะหนีเราทำไมเราไม่ทำอะไรเลย เร็วมาเร็วมาเร็วเกอร์ เกอร์สู้ๆเกอร์
ไอ้ ไอ้เกรียนอ่ะ <laughs>
ไม่แก้แล้วไม่แก้แล้ว
เกรียนก็ว่าดิทำไมถึงอยากให้สู้ๆ
เฮ้ย จีเจ๊
Checkpoint <coughs> นี่ไงมี checkpoint ให้อะโด ปุ่ม
โอ้โทษ
เออปุ่มคืออะไร
บังหน้า
ปุ่มคืออะไรอ่ะ เออ
นี่นี่คืออะไรข้างล่างมีอะไรด้วย
วิ่งไปเลยวิ่ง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 ปุ่ม
ข้างล่างมีอะไรด้วยอ่ะ นมออฟฟิศออฟฟิศนม
Hello it's me again did you miss me เจอกันอีกแล้ว
เกอร์เกอร์ เกอร์
เอ้ยเขา อะไรป้าอยู่ด้านหลังอ่ะ มันคือฉันคิดถึงกันเปล่าแหละ อะไรวะ jump boost for สามร้อยหกสิบ
ไม่ เลย
second Jump boost no need thank you form อ่ะ โอเค
เกอร์เกอร์ออกมานี่ เมื่อกี้ได้กระดาษเมื่อกี้ได้กระดาษมันไม่ให้เหรอแลกซะ
เย่กรึบกรึบ เรียบร้อย <laughs> เออโอเคเนี่ยกระดาษโอเคไปข้างหน้า
ต้องกินอะไรปะวะยาสปริงสปีด
กินยามียาเปล่า อ่ะ มันคงเป็นไอเดียที่แย่หรือว่าเราต้องไปซื้ออะไรจากไอ้หนุ่มนั้นป่ะ
กิน น่าจะเกี่ยว
มันจะเป็น <laughs> ได้แล้ว นี่พาวสอง checkpoint อ่ามีแผ่นแผ่นเออมี clay เอาเพลงแคเอาเพลงอันนี้ไป
เอ้ยยังไม่ถอดเสียง เออมีเสียงขึ้นมาค่อยดีขึ้นหน่อย
เออ เออ เกิดอะไรขึ้นเนาะ ฮัลโหลเหมียวมันคืออะไร
ทำไมเหรอ
มันคืออะไรไม่รู้มันมีน้ำพอดีเมื่อกี้มันมีเคอยู่แล้วก็ขุด โยน item ลงไปดิกรึบ ก็ไม่รู้สินะเหมียวมันทำไปทำอะไร
แปลว่าเกี่ยวกับของอะไรโยนลงไปเถอะ
เออ
พอแล้ว
โอ้
โอ้ไปแล้ว
<laughs> เขาบอกให้ดื่มนมอ๋อได้แล้วดื่มนมเพื่อเอา speed ออก กึบ กึบ นี่อะไรอ่ะปึ๊บ อ๋อ
มีนมกี่ขวดอ่ะ มีนมแค่ขวดเดียว
อามิก ที่ checkpoint
ทูสปินแอนด์ชิปโนจัม
เฮ้อ
นี่ไง
<coughs> Shift spin เอ่อ spin and shift เฮ้บ อ่ะ
วิ่งแล้วก็โดดเอ้ยวิ่งแล้วกดชิปพอวิ่งแล้วกดชิปค้างไว้อะ
อ่ะฮะ เฮ้บ เอิ่มขึ้นไปข้างบนได้ไงเนี่ย เฮ้บ อ่า แบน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  เฮ้ยมีก้อน
มันเขียนว่าอะไร
<laughs> มีเคก้อนมาเริ่มเลยเราต้องขุด
Extra Chest Extra Chest เราต้องไปเอา Extra Chest
มีเคด้วยเราต้องไปขุดมันแต่ไม่ถึง
อึส อึส
เออ
เทเกอร์
extra shade
diamond กี่ก้อนวะ diamond ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ฮึด ฮึด
ก้อน
บึ๊บ
มีลาเวลอยู่นู่นด้วย
ริเวอร์
นั่นแหละ
โยกสวิตช์กลับดีเหมือนกัน แมน
กูแบ็ค
เออ
ทำไมเกอร์คนเดียว
<laughs> ไม่รู้ เออตอนนั้นเออไปเผลอกระโดดโทษ นี่เรามาเล่นแบบปัญญาอ่อนกันใช่ไหมแบบแก้เซ็งเล่นเล่นแบบดีๆมาเยอะละ อ้าย
ยังเฮ้ยทำไม่ได้ ไม่ได้อืมอืมมันไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับเรานะ
ทำไมอยู่ดีๆมันมันมันไม่มันตกว่ะ
กดชิปค้างไว้ด้วยนะ แล้วก็เลื่อนเลยเลื่อนเลยเลยเออ
อย่ายิงโดนเราแล้วกัน อ่าเติบเติบ เติบ
โค้ดสปองเก้า
ข้าง ถ้าถ้าตกถ้าตกไปข้างล่างมีเคอ่ะ
ดูโค้ดด้วยดูโค้ดด้วย
เก้าสองห้าศูนย์หนังสืออยู่ไหน หนังสืออยู่ที่ออยอ่ะจดเลย เก้าสองห้าศูนย์กดยัง ฮัลโหลเหมียว
หมดแล้ว
เอ่อ เติบ ฮึบ เติมเติมตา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 ม ตกเหรอ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เข้ามาในนี้ถ้าเราโปร อ่าลองลองเข้ามาในนี้ดูแล้วกัน ฮึบ แรนดอมพาเก่า วิทเอ่อ วิทโนเช็คพอยต์เมื่อ <laughs> โล เฮ้ เฮ้ จะขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไงวะ
ก็อยู่ไหนอะ
อยู่ก็กระโดดขึ้นมาเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย
ไม่เห็นมีที่ขึ้นเลย ไปทางไหนอังเกอร์เนี่ย เกอร์อยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่ตรงโปรพาร์คเอาอะ ไม่รู้
ไม่เห็นมี
มัน ออยเดินผ่านมาแล้ว
เข้าห้องไปยัง เข้าห้องไปยัง
เนี่ยตรงที่ข้างหลังข้างหลังงงงี้
ไหนไหน
เนี่ยข้างในห้องเนี่ย ฮึบ
เข้าไปดิ ที พี ได้ปะ
ได้ มัง <coughs> ได้แล้วโอ้ น่าจะได้ กระโดดให้ได้ดิ
With no checkpoint อันหนึ่งดูก่อนอ่านว่าอะไร เป็นนำพักโฮ
อ๋อ คิดว่าเราจะไปรอดไหมหรือว่าเราจะ ไม่รอดหรอมั้งเนี่ย คิดว่ามันมีอะไรนะ ได้แล้ว เฮ้ ฮี โล เย่ กระดึบ กระดึบ
อยาก
กระดึบ ฮะ Bonus step Watch your head You're welcome
ชุดแล้วเหรอ
อย่างเฮ้
ต้องไปยังไง
เฮ้เย่
มันต้องไปยังไงวะอ๋อ
เฮ้ ทำไงต่อไปด้านนั้นเหรอ ทำไงเนาะ
ไม่รู้สิ
ถ้าไปทางนั้นนี่จะเป็นอะไรที่
เดินไปดู อึ๊วิ่งไม่ออก ไปทางไหนอะยังไม่ถึงเลย
เอา ที พี มาดิ ที พี มาเลย
ไม่เอา
ที พี มาไม่เอาไม่เอาไม่เอาใช่ไหม
เราอยากได้ความสามารถส่วนตัวทุย
เย่ โอ้ได้ด้วย
ไม่ไหวแล้วเว้ยกู
รึบอะไรเนี่ย more drop less jumping dropping more dropping less jumping What เย่อ่ะไปข้ามไป ข้ามไปก่อนเลย more เขา เขาเรียกที่ว่าอะไร more dropping less drop more dropping less jumping ตกตกเยอะถ้ากระโดดงั้นถอย งั้นอยู่นี่นะฮึบ อ่า you fail อ่า that make me laugh แล้วเขามาปล่อยแกะตรงนี้ทำไม ที พี ไปได้ไหมหรือว่าไม่ควร
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ
ไม่ต้องแล้วมั้งไม่ต้องไม่ต้องเอ๊บ ว้าวบรึบ ปึ๊บ บึบบึบ บับอ่ะ ที พี
ไม่ทันแล้วก็
ตกแล้วเหรอ
ล่วงแล้ว
อืม
ต้องกินยาเรื่องของเราเด้อ
ไม่ต้องเมื่อกี้กินแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิล
ไหวแล้วเว้ย
ไอ้ ไอ้แอปเปิลไอ้ แอปเปิล ไอ้แอปเปิลโอ้ย แอปเปิลไอ้ แอปเปิลไอ้แอปเปิลเคยดูป่ะเออ
ไม่เคยเรื่องอะไร
A nice orange
ไม่เคยใหญ่เลย
อย่าไปดูเลยปวดหัว เอ้ยแอปเปิล <laughs> ที่มันหัวเราะอย่างเงี้ย หัว
ไม่รู้จัก
เออ
เออว่าเป็นคนกาก
ทีพีมา ทีพีมา
ไม่เอาเราชอบความสามารถในตัวเอง
เอ้ยกึบ
ตายก่อนอ่ะ อึส
เฮ้อ
อึสเอื้อ
ฮู ทีพีมาณจุดตรงนี้แหละ ทีพีมาเออแล้วก็กระโดดไป
เกอร์โดดก่อนเดี๋ยวรอ
ฮึบ ฮึบ ฮึเย่เฮ้ย ดูดิดูกล่องดิ Good job you did it แบบแบบแบบ อ้าว ทำ
มันไส้มันไส้
ไปละหนีละหนีหนี เอาแกะไป ไอ้แกะเก ไปแล้วนะ โอ้นี่เราเล่นยากๆมานี่เรามาตกง่ายๆอย่างนี้เหรอเนี่ย
ที พี มาคามอนส์
อ่าได้ เย่ไอ้
เกิดทีพีกลางอากาศ
<laughs> checkpoint อ้าวมี checkpoint แล้วนี่
ก็เรากดให้เมื่อกี้แหละอะไรเก็บแล้วไอ้มาเล่า
อ้าว โอเค พาเก้าสาม โอ้ ทำอะไร
เกอร์เกอร์กด E เกอร์
หวัดดี
กด E กด E กด E
ธนูปักหัว
อี อุ้ยสู้ อู้อือหือ ธนูปักหัวตาย
You may not อ๋อ ก็คือเราห้ามเปิด dispenser เด็ดขาดฮึบอ๋อ นรกจริงๆ โอ้ ด้านล่างมี emerald ทำอะไรมันถึงหยุดอ่ะ ฮัลโหลเหมียวเหมียวทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแมว นี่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  ไม่ไหวแล้วโดนเผาโดนเผาโดนเผา
ก็ลงน้ำดิอ่ะ โอ้โหโอ้โหธนู แล้วเรากระโดดเข้ามาอีตรงนี้ทำไมเนี่ย <coughs> เพื่อ
นู่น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 
ฮะ
นู่นนู่น
อะไร
ห้องห้องห้อง
อ๋อ
ไม่ถึง
ฮึ กระดึบกระดึบ
ดึบดึบดึบ
ฮึบ เอแล้วไงต่อแล้วไงต่อ ริเวอร์อยู่ไหน อ๋ออยู่นู่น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 
ไหนไหน
กระดึบ กระดึบ
เกลียดการกระโดดอย่างนี้มากเลย
ไม่รู้เลือกแบบเองนะ
พวกแบบใช้หัวที่ไหนได้ใช้ตีน
ใช่ ชีชะ
คือนี่ผ่านแล้วมามาครับ พีพีมาก็ได้มา
เออริเวอร์ปักให้ปึ๊บปึ๊บ อย่ามาเจ๊จะให้มัน <coughs> stop arrow อ่าหยุดรึบ อย่ามาเจ๊จะให้มันมากไปทำไมมันสว่างแปลกๆนะมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ประชดนะสว่างแปลกๆ
stage เจ็ด เอ่ม
เปิดเกอร์ยืนบังป้ายทำมิดเลย
เขาวงกต โอ้
แล้วไง
<coughs>
ไอ้เกิดเกิดไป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 
ฮะ
ไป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 
ตกใจ get rid อ๋อเอาขยะออกไปเดี๋ยวนี้ โอเค เอาขยะ
เพชรอะโยนปะ
ไม่ต้อง เจลลี่สลามบัต ไป นี่ มันเป็นเขาวงกตนะถ้าถ้าสมมติเราเล่นนั้นก็นึกว่าจะแบบผีนะเนี่ย น่ากลัวไหม ไม่
ไม่ เล็บ ไปด้วยกันดิเกอร์
ไม่ <laughs> ไม่รู้มั่ว
เราก็ไปด้วยกันดิ
เออมันมืด มันมืด <coughs> อ้าวได้แล้วรีเวอร์อยู่ไหนอ๋อเจอรีเวอร์ไหม <laughs> ไม่มีกลับ
ไม่มี
<laughs> ขวา เจอรีเวอร์แล้วบอกนะเหมียว
เจอแล้วทางตัน
อ่ะ
เจอเจอฟักทองฟักทองตีตีตี
หืม
ฟักทองฟักแมว
อ้าว อืม
เกอร์ร้องเกอร์มาห้องนี้มาเกอร์จะร้องกว่า
ว้าว ทำไมอ่ะ
อุ้ยระวังแล้วอะไรอ่ะ
ไปทางไหนวะ ขวาซ้ายขวา ทำไมมันมืดอ่ะ
อู้ยสะดุ้งเลยแมวเหมียว
ทำอะไรอ่ะ มันคือห้องอะไรอ่ะ
เก็บ มันได้ diamond ละอันหนึ่งมีปุ่มเลย ได้ diamond มาอันหนึ่ง diamond
คือกดปุ่มแล้วก็นั่นของอ่ะเหรอ
ใช่ของมันเด้งออกมา
อ๋อ แต่ไม่ได้รีเวอร์
ไม่มีไม่มี
<coughs> อืม เฮิมใจ อ๋อขวาเราซ้าย อุ้ยอ๋อยซ้ายเราขวา
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
สวัสดี
<laughs> ไม่มี
เย
เอ๊ะกลับมาที่เดิม
้ อันเนี้ยเป็นกลมๆ
<laughs> ดีดี
เดี๋ยวขอไล่แบบ ผม
ซ้ายขวา <coughs> ขวา ซ้ายตันโปรดหัวหรือว่ามันเข้าไปตัวแล้วเข้าไปในตัวอย่าง ฟักทองไม่ ห้ามทุบบล็อกทุกชนิด อ๋อ เงิม อย่ามาเจ๊จะให้มันมากไปมันจะเป็นบ้านเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เอ้าเดินไปเดินมากลับมาที่เดิมอีกแล้ว อ๋อ อย่ามาจิ พอพอมาเสร็จตรงนี้ปุ๊บตรงอย่างเดียว ห้ามซ้ายห้ามขวาออก ออก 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 ไม่เจอรีเวอร์อ่ะ
บางห้องก็น่ากลัวเกิน เฮ้ยเจอไดมอนด์
ไปได้ไงเนี่ย
นี่ไงก็
เดี๋ยว <coughs> ครับ อ่าขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาเหมียว ไหนอยู่ไหนอ่าเงบ เงบกึบ ริเวอร์เจอไหมยังไม่เจอใช่ไหม
เจอแล้วเกิด
โอเค
เนี่ยเดินทางดี
โอ้โห ไป
เป็นว่ามานำทางให้
อ่าฮะ ขวาขวา <laughs> เออ งะงะงีริเวอร์ไป เปิด go
นิ้วเต็มเลย
เอาเอานมหน่อยไหม
เอาทำอะไรนม
กินเพื่อจะ กินเพื่อจะได้หายหน้ามืด
อ๋อกินแล้วสว่าง
<laughs> นมพาสเจอร์ไร
กินสว่าง
stage เจ็ดพลิก ยิงหมู <laughs> อ๋อไม่ใช่ไปดึงหมูตกหมู
ไหนอะไม่เห็นมีคันโยกคันเบ็ดให้เลย
ไม่มี ไม่มีไม่มีก็ไปยืนคนละเลนเดี๋ยวแล้วก็ตกหมูมา
อ๋อ
ตกหมูให้มาให้มัน <laughs> ยังไงตกไม่ได้เลย ตกขึ้นมาขึ้นมาเจ้าหมูขึ้นมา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 มามามาบอกให้มาไอ้ตูดหมู
<laughs>
เขาได้แล้วมามามา
เออสุดยอด
อ้าว ฮัลโหลเหมียวอ้าว
อะไร
เมื่อกี้ประตูเปิดแล้ว
ไม่ใช่ไงประเด็น บอกอีกตัวหนึ่งนะ ตึหมึกมานี่
ต้นมึกต้นมึก ต้นมึกเบ็ดพังเลย <laughs>
ได้ดิได้ดิได้ดิ
มาสิมาสิโอ้มามามาเออ
มาดิ ไปเร็ว
stage ที่แปด ฮะ
เสียงอะไรวะ
เดี๋ยวนี่ stage ที่เจ็ดและนี่ stage ที่แปดอะไรของมัน
What the แมว
stage ที่เจ็ดให้หาริเวอร์ทั้งสามอัน
จะแต่ที่แปดหาเลเวอร์สามอัน
<coughs> ให้หาแล้วก็ทุบริเวอร์ทั้งสามอันหาดีว่ามีริเวอร์อยู่ที่ไหนบ้าง เจอแล้วหนึ่งอัน
เหมือนเสียงหมาหงอยเลย
<coughs> หมาตาย โอ้ โอ้ มีนาฬิกา หมาใกล้ตายอันเนี่ย
มีปุ่มตรงนั้นอะระวังของไป
เอ้ยมีแมวด้วย เจอข้อไหม น่าจะอยู่บนต้นไม้มั้ง ไม่ <laughs> หรือว่าอยู่บนหลังคาบ้านแน่เลย แล้วเราขึ้นไปบนหลังคาบ้านยังไงอะตก
เมียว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 
แมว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 จะแต่งงานกันแล้วเหรอ
เมียวเมียวเมียว
แอดเอ้ยนี่ไงบนเนี่ยบนต้นไม้หนึ่งอันอ๋อได้กี่อันแล้วริเวอร์
ไม่มีแต่อัน
เวรกรรมเราได้มาสองอันละพอได้ริเวอร์ปุ๊บ ก็บอกให้มาปัก อ่าฮะ
เมียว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 
โอ้
เมียว
I am
เมียว
Direct a ladder master. I will give you a ladder and block that is found only two biome. I can mine with iron pick. อ่าฮะ I before naturally I will be carved by using สี่คูณสี่การหัวเป็นใครเหรอบุ๊กโอ้ยเยอะจริงก่อนได้ไหม โอ้โห มีมีรหัสไหมอะ
ไหน
รหัสคืออะไรแกรหัสไปดิ
รหัส โค้ชสโตน หลบดิหนึ่งสองสามสี่
เอ่อ I can find nature am นี่ไง find the block code and type it ให้หารหัสแล้วก็พิมพ์เข้าไปอ่ะ ออยสุ่มเลยหนึ่งสองสามสี่สอง <laughs> สักอันหนึ่งอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่แล้วไม่ติด
ก็ในป้ายเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ก็กด reset แล้วก็สองสามสี่หนึ่ง
เราไม่เห็น
ไม่ใช่ สามสี่สองหนึ่ง อ๋อต้องรอให้ปุ่มมันนั่นก่อนไหม ไม่รู้สิ อ่ะเราเป็นพวกทำจากข้างหลังอ่ะ สามหนึ่งสองสี่ สามเปิกหนึ่ง สอง <coughs> สี่ ไม่ สี่หนึ่งสามสอง
สี่ หนึ่ง อุ้ย
เอิม
สี่ หนึ่ง สาม สอง
ไม่รู้สินะ